ก็สวัสดีครับคลิปที่ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลาไปซะแล้วสำหรับ light novel นะครับเล่มที่สิบเก้าบทที่สี่การรวมตัวของยักษ์ จากคลิปที่แล้วฮินาตะได้รับสืบทอดดาบมาจากแกนเบลลอโซดาบของผู้กล้าดาบแห่งความจริง และดาบเล่มนั้นเองก็ได้ยอมรับฮินาตะเป็นเจ้าของของมันอย่างแท้จริงทำให้พลังงานของฮินาตะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าและทำให้เธอสามารถเอาชนะมังกรปีศาจได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ฮินาตะได้รับชัยชนะเธอเองก็ได้รับการต้อนรับจากแกนด้วยเสียงปรบมือพร้อมกับคำชมที่ว่าทำได้ดีมาก แกก็ได้รู้สึกประทับใจในความสามารถของฮินาตะและฮินาตะเองก็ได้พูดว่าไม่เป็นเพราะว่าดาบที่อาจารย์ให้ฉันยืมมา หลังจากที่พูดไปเช่นนั้นฮินาตะก็ทำท่าเหมือนจะคืนดาบให้กับแกนและแกนจึงได้หยุดฮินาตะเอาไว้เพื่อไม่ให้เธอได้คืนดาบแห่งความเป็นจริงมาแกนจึงได้พูดว่ามันเป็นของเธอแล้วฉันตายแล้วล่ะฉันที่อยู่ณที่นี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าของปลอมเป็นการทำซ้ำอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดที่สร้างขึ้นมาจากความทรงจำ เมื่อได้ฟังแกนพูดเช่นนั้นฮินาตะจึงได้พูดว่านั่นสินะ แกนเบลลอโซในตอนนี้ดูไม่เหมือนของปลอมเลยแต่ว่าฮินาตะเองก็รู้ว่าสิ่งที่แกนเบลพูดมานั้นมันก็เป็นความจริง หลังจากที่ได้พูดเช่นนั้นแกนจึงได้พูดว่า เด็กที่สืบทอดจิตวิญญาณของเจ้านายของฉันน่ะได้สร้างพลังพิเศษขึ้นมา เมื่อได้พูดอย่างนั้นตัวแกนเองก็ได้ยิ้มให้กับฮินาตะฮินาตะจึงได้ตกลงนี่มันไม่ใช่การฟื้นคืนชีพจากความตายแต่หากมันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง มันเป็นความสามารถในการสร้างผู้กล้าในอดีตขึ้นมาในช่วงที่พวกเขามีพลังที่พีคที่สุด แม้ว่าพลังมันจะถูกจำกัดเฉพาะผู้ที่มีความสัมพันธ์กับมาซายุคิแต่มันก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ไร้สาระ ยิ่งกว่านั้นก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะสามารถเรียกหาแม้กระทั่งผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเขาเลยอย่างน้อยที่สุดแกนเบลลอโซและมาซายุคิก็ไม่คุ้นเคยกันถึงกระนั้นมาซายุคิก็ยังสามารถเรียกแกนเบลออกมาได้เพราะผู้กล้าลูดาร่าผู้ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นชีวิตชาติก่อนของมาซายุคิก็เคยเป็นที่ปรึกษาของตัวแกนเบลแม้แต่ฮินาตะเองก็เพิ่งจะเคยได้ยินเรื่องนี้ ในการเริ่มต้นมันก็ไม่ชัดเจนว่ามันจะสามารถเรียกคนพร้อมกันได้กี่คนและตัวเขาจะต้องยอมรับมันว่ามันเป็นความสามารถที่ยังรู้เป็นเรื่องธรรมดาที่แกนยังคงยืนอยู่ที่นี่จากพลังงานของมาซายุคิเขาจึงไม่ได้เสียใจกับดาบที่เขาได้ทิ้งเอาไว้ในโลกแห่งนี้ถึงอย่างนั้นฮินาตะก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะคู่ควรที่จะถือดาบเล่มนั้นหรือไม่ และฮินาตะจึงได้พูดว่าฉันเข้าใจว่าอาจารย์เป็นภาพลวงตาแต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นในท้ายที่สุดฉันเองก็ไม่สามารถเป็นผู้กล้าได้คุณสมบัติของฉันน่ะถูกส่งต่อไปยังคุโรเอะและโชคไม่ดีที่ฉันไม่เคยถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเป็นความจริงอย่างที่ฮินาตะได้พูด ไข่ผู้กล้าของฮินาตะแบกรับไว้อยู่นั้นได้ถูกส่งต่อไปยังคุโรเอะเพื่อที่จะให้กำเนิดผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดดังนั้นฮินาตะในปัจจุบันจึงจะไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้และไม่จะสามารถทำตามความคาดหวังของแกนได้ เมื่อรู้อย่างนี้ฮินาตะจึงได้แสดงตัวตนปัจจุบันของเธอต่อแกนเบลลอโซ จากสิ่งนี้เราก็สามารถมองเห็นความตั้งใจอันแรงกล้าของฮินาตะที่ทำให้เธอไม่รู้สึกผิดหวังและเธอเองก็ได้ประกาศกับแกนเบลลอโซว่าเธอจะไม่มีอะไรที่จะต้องละอายแกนเบลเองก็ได้หัวเราะเยาะฮินาตะเขาก็ได้พูดว่าเธอน่ะก็คิดอย่างนั้นจริงๆเหรือ พอได้ฟังคำพูดของแกนฮินาตะจึงได้เปล่งเสียงออกมาว่าเอ๊ะ ฮินาตะไม่ได้เข้าใจในคำพูดของแกนเบลและแกนเบลจึงได้พูดต่อ มันเป็นเจตจำนงของเจ้านายของฉันลูราล่าที่ฉันได้ถูกเรียกมาแต่ฉันก็คิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ฉันก็จำได้จากดินแดนแห่งคำมั่นสัญญาว่าตัวฉันน่ะไม่สามารถมอบความไว้วางใจให้กับเธอได้ตามความประสงค์ของฉันได้เช่นกันมาเรียเขาโกรธฉันมาก บทสนทนานี้ก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่ถูกบอกโดยของปลอมแต่ถึงกระนั้นก็ยังคงเป็นรูปธรรมที่สดใส จากนั้นฮินาตะก็ได้เข้าใจความหมายของคำพูดของแกนเบล เพราะอย่างนั้นฮินาตะจึงได้พูดว่าฮะพลังนี่คือ พลังที่ฮินาตะใช้อยู่นั้นก็คือคุณสมบัติของแกนเบลในฐานะผู้กล้า วิญญาณบริสุทธิ์แห่งแสงที่นำทางพวกเขาไปสู่ชัยชนะได้ถูกส่งมอบให้กับฮินาตะพร้อมกับดาบแห่งความเป็นจริงแล้วและแกนเบลจึงได้พูดอีกว่านี่คือจุดสิ้นสุดของหน้าที่ของฉัน ฮินาตะฉันจะปล่อยให้การพักผ่อนขึ้นอยู่กับเธอ แกนเบลเองก็ได้พูดด้วยรอยยิ้มอย่างสดชื่น ที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนในชีวิตของเขาฮินาตะก็ได้สาบานต่อรอยยิ้มนั้นฮินาตะจึงได้พูดว่าไว้ใจเถอะค่ะอาจารย์ข้าจะทำให้ดีที่สุด พอได้ฟังเช่นนั้นแกนจึงได้ตอบว่างั้นก็ดีแล้วล่ะ แกนเองก็ได้พูดด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยจากนั้นเขาเองก็ได้หันหลังให้กับฮินาตะราวกับว่าเขาก็หมดธุระของเขาแล้ว และดัมลาด้าเองก็ยืนอยู่เคียงข้างตัวของแกนในขณะที่เขาเองก็ได้เดินเข้าไปหามาซายุคิและดัมลาด้าจึงได้พูดกับเขาว่าแต่แกคุณเองก็สนองความเสียใจเสร็จสิ้นแล้วเหรอ เมื่อได้ฟังดัมลาด้าพูดเช่นนั้นตัวของแกนเบลจึงได้พูดว่า ใช่ดูเหมือนว่าเจ้าเองก็จะบ่นกับลูดาร่าเหมือนกัน เฮ้อเขาไม่ฟังฉันเหมือนปกติ ดัมลาด้าได้พูดอย่างนั้นพร้อมกับอาการถอนหายใจเมื่อได้เห็นเพื่อนของเขาเป็นอย่างนั้นแกนเบลจึงได้พูดว่ามันก็เหมือนกับเขานั่นแหละ ใช่มันแน่นอน ทั้งสองคนเองก็ดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมันทำให้ผู้คนคิดว่าสิ่งนี้มันก็คือความสัมพันธ์ในยุคสมัยโบราณอย่างที่ควรจะเป็นไม่มันก็เป็นความจริงที่แกนเบล ได้ศึกษาภายใต้ ผู้กล้าลูลาล่าและในตอนนั้นแกนเบลลอโซจึงได้แยกตัวออกมาเพื่อที่จะรวมชาติฝั่งตะวันตกให้เป็นหนึ่งเดียวหลังจากที่ เวลได้รวมตัวกันแล้วเขาเองก็ได้ถูกกำหนดให้กลับไปรับใช้ลูดาร่าแต่ว่าการต่อสู้ของแกนเบลกับจอมมารที่มีอำนาจซึ่งครอบงำประเทศฝั่งตะวันตกนั้นก็ทำให้เขาหมดแรงอย่างมาก อาณาจักรที่จอมมารได้ตั้งขึ้นมานั้นก็ได้กลายเป็นศัตรูเสมือนในที่สุดและได้กลายเป็นภัยคุกคามต่อแกนเบลอย่างแท้จริงดังนั้นตัวเขาและดัมลาด้าเพื่อนของเขาเองก็ได้ติดอยู่ในความบ้าคลั่งของตนเองจึงได้กลายเป็นเพียงแค่ผิวเผินที่เล่นตลกกันเท่านั้น จนถึงวันนี้ความผูกพันเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันอีกต่อไปเช่นเดียวกันกับยุคสมัยก่อนพวกเขาเองก็เพียงแค่หัวเราะและพูดคุยกันไม่ต้องสงสัยเลยนี่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นที่สามารถทำได้ลูดาร่าเองก็กำลังรอพวกเขาอยู่ มาซายุกิที่ฟังบทสนทนาของทั้งสองคนจึงได้พูดว่าเฮ้เฮ้พวกนายน่ะจะไม่พูดจาไร้สาระต่อหน้าฉันใช่ไหมเตรียมตัวให้ดี เมื่อได้ฟังเช่นนั้นเจนเบลจึงได้ตอบว่าหืมพวกเราเองก็กำลังชมคุณอยู่นะ หลังจากที่แกนได้พูดเช่นนั้นดัมลาด้าก็ได้พูดต่อใช่ถูกต้องเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยหากว่าไม่มีคุณ พวกเขาเองก็ได้ตอบออกมาอย่างเป็นกันเองเมื่อได้ฟังเช่นนั้นลูดาร่าจึงได้พูดว่าชีพวกเธอเองก็กำลังจะทำให้ฉันไม่สบายไม่เป็นไรถึงตาของฉันแล้วพักผ่อนเถอะจนกว่าฉันจะติดต่อไป หลังจากที่เขาได้พูดเช่นนั้นลูดาร่าจึงได้หัวเราะ แกนเบลและดัมลาน่าก็เช่นเดียวกันพวกเขาได้หัวเราะต่อกลับมาหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้หายตัวไปด้วยความพอใจจากส่วนลึกของหัวใจในเรื่องนี้จึงได้จบลงแล้วลูดาร่าผู้ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลส่วนที่เหลือเขายอมรับความไว้วางใจจากพวกพ้องโดยที่ไม่ลังเลอะไรเลยและเวอร์กินจึงได้พูดว่าลูดาร่าคุณโอเคไหม เมื่อได้ฟังคำพูดของหญิงสาวผู้เป็นอันที่รักลูดาร่าจึงได้ยิ้มให้กับเธอเพื่อคลายความกังวลของเวลกินและโอบกอดเธอเอาไว้และเขาก็ได้จูบไปที่เธอเบาๆ เวลกินจึงได้หน้าแดงและพูดออกมาว่าฉันไม่คิดว่านี่มันจะเป็นเวลาเวลกินก็ยังพูดไม่จบลูดาร่าจึงได้ตอบว่าเฮ้อเฮ้อฉันจะไปเมื่อเรื่องนี้มันได้จบลงและฉันเองก็เพิ่งจะได้รับรางวัลก่อนที่งานของฉันจะเสร็จเวลกินได้จ้องมองไปที่ลูดาร่าด้วยความปลื้มปิติยินดีเธอเองก็ชื่นชอบมาซายุคิที่ไร้เดียงสาเพราะว่าความไร้เดียงสาของเขาแต่ว่าลูดาร่าก็เป็นชายที่เธอเคยรักเป็นคนพิเศษ สักวันหนึ่งมาซายุคิจะต้องกลายเป็นลูดาร่า เวลกินเองก็เชื่อเสมอมาแต่เธอเองก็ไม่เคยคิดว่าความฝันของเธอจะเป็นจริงและมันก็อาจจะดูขัดแย้งแต่นั่นก็เป็นความรู้สึกที่แท้จริงเนื่องจากเธอเองก็สามารถรักลูดาร่าได้ต้นกำเนิดที่ดีที่สุดและมาซายุคิผู้ได้สร้างลูดาร่าขึ้นมาใหม่ ได้กลายเป็นสิ่งที่สูงสุดสำหรับเวลกินคำว่ารักก็ไม่เพียงพออีกต่อไป ในตอนนั้นเวลกินจึงได้พูดว่าฉันรักมาซายุคิพวกคุณทุกคนก็คือลูดาร่า พอได้ฟังเวลกินพูดเช่นนั้นลูดาร่าจึงได้ตอบว่า ฉันรู้ดังนั้นคำเหล่านั้นก็ไม่ควรจะพูดกับฉันแต่เธอก็ควรจะมาพูดกับมาซายุคิเอง เมื่อได้ฟังคำตอบเช่นนั้นเวกินจึงได้พูดว่าแต่ว่าเด็กคนนั้นเขาขี้อายนิดหน่อย พอได้เห็นเวลกินได้พูดออกมาด้วยความเขินอายลูล่าจึงได้ตอบว่าฉันแน่ใจว่าข้างในของเขาก็มีความสุขเช่นกันฉันเป็นคนพูดเองฉันก็มั่นใจได้ ใช่แล้วถ้อยคำเหล่านี้ของลูล่าก็เป็นความจริงเช่นกันลูล่าในปัจจุบันไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นมาซาโยคิเองที่มีความทรงจำของลูล่าจากนั้นลูล่าก็ได้หันไปหาเฟลเว แล้วกล่าวว่าเขาได้ซ่อนความเขินอายของเขาเอาไว้ และลูล่าจึงได้พูดว่าเอาล่ะขอโทษที่ทำให้รอนะเฟลเว พอได้ฟังคำพูดของลูล่าเฟลเวก็ได้ตอบว่าเห็นได้ชัดว่าตัวนายน่ะก็คือของจริงที่นายตั้งใจที่จะฝืนกฎของโลกนี้และพูดว่านายอยู่เหนือความเป็นและความตายหรือเปล่า พอได้ฟังคำถามของเฟลเวลูล่าจึงได้ตอบว่าไม่ฉันได้ตายไปแล้วแล้วก็จะไม่มีวันได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างไรก็ตามฉันก็สามารถกระทืบผู้ชายที่อยู่อีกด้านหนึ่งได้ถ้าเขาทำให้ผู้หญิงอันเป็นที่รักของฉันร้องไห้ เมื่อได้ฟังลูล่าพูดเช่นนั้นตัวของเฟลเวก็พูดสั้นๆว่า อย่างโง่สิ เฟลเวเองก็ไม่ได้สะทกสะท้านในคำพูดของลูล่าลูล่าจึงได้พูดต่อ ฉันเองก็พูดความจริงนะฉันเองก็ยังไม่ได้ไปอีกฟากหนึ่งเลย คำพูดของลูล่าแม้ว่าเขาจะพูดในลักษณะล้อเล่นแต่มันก็เป็นความจริงเลยทีเดียวเพราะว่าเขาเองก็อาศัยอยู่ในตัวของมาซาโยคิเช่นนี้แต่ไปที่ร่างกายเก่าของเขาที่มิคาเอลยึดครองอยู่นั้นความทรงจำทั้งหมดของลูล่าจะไม่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ทันทีที่พลังของมาซาโยคิได้หมดลงบุคลิกของลูล่าก็จะหายไป อย่างไรก็ตามความทรงจำและประสบการณ์ของเขาก็ยังคงอยู่ในหัวใจของมาซาโยคิ และนี่มันก็หมายความว่าลูล่าก็สามารถแสดงตัวตนต่อไปได้ลูล่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะบอกเรื่องนี้แก่เฟลเวแต่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะปกปิดมันและลูล่าจะได้เหลียวไปมองด้านข้างแล้วพูดว่าแล้วเขาได้พึมพำกับตนเองลูล่าจะได้เหลียวไปมองเวกาจากนั้นจะได้หันไปหาเทตราซาและตัวของฮินาตะซึ่งได้สั่งพวกเขาด้วยดวงตาที่คาดหวังเฮ้พวกเจ้าน่ะข้าจะขอฝากพวกลูกปลาตัวเล็กนั้นเอาไว้ให้กับพวกเจ้าโดยธรรมชาติแล้วพวกเธอทั้งสองคนก็ไม่ใช่ลูกน้องของลูนาล่าแต่พวกเธอเองก็รู้สึกได้ว่าสูงส่งมากใช่ฉันเองก็เห็นด้วย และนั่นก็คือความคิดเห็นที่ออกมาจากใจจริงของเทตราซาและตัวของฮินาตะอย่างไรก็ตามเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของพวกเธอที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของลูนาล่าและพวกเธอเองก็ไม่ได้โง่เขลาที่จะไม่เข้าใจในเรื่องนั้นและนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ความรู้สึกแย่ลงไปอีกแต่ในกรณีนี้พวกเธอทั้งสองคนเองก็ได้เลือกทำตามที่ลูนาล่าได้พูดอย่างเงียบๆและเททราซ่าจึงได้พูดออกมาว่าเรามารวมพลังกันเถอะท่านฮินาตะ พอได้ฟังเช่นนั้นฮินาตะก็ตอบว่าคุณพูดถูกแล้วเททราซ่าซังฉันเองก็ไว้วางใจได้เพราะว่ามีคุณเป็นคู่หู คำพูดเหล่านี้ก็ออกมาจากใจจริงของฮินาตะเมื่อได้ฟังเช่นนั้นเททราซ่าจึงได้ตอบว่าฮึ่มฮึ่ตัวข้าเองก็เหมือนกัน ดังนั้นคู่หูอย่างกระทันหันจึงได้ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับเวกา เวกาก็ปะทะกับเททราซ่าและฮินาตะ ส่วนเฟลเวเองก็ได้ต่อสู้อยู่กับลูเรล่า การต่อสู้ในครั้งสุดท้ายในเมืองหลวงจะได้เริ่มต้นขึ้น หญิงสาวผู้สวยงามทั้งสองคนได้ยืนอยู่ต่อหน้าของเวกา เททราซ่าก็ได้ยิ้มอย่างมีเสน่ห์ในขณะที่ฮินาตะเองก็ได้ยิ้มอย่างเย็นชา ในตอนนั้นฮินาตะจึงได้พูดว่า ฉันจะจัดการกับเขาให้เสร็จ คุณช่วยสังเกตเขาสักพักหน่อยได้ไหม เมื่อได้ฟังเช่นนั้นเทตราซ่าจึงได้ตอบว่าใช่แน่นอน ดูเหมือนว่าการที่จะฆ่าผู้ชายคนนั้นด้วยดาบมันก็จะเป็นเรื่องยากเช่นกัน และเวทมนต์แห่งการทำลายล้างก็ไม่สามารถใช้ในเมืองหลวงนี้ได้ และเราก็มาแบ่งหน้าที่กันเถอะ ในฐานะคนฉลาดมันก็ง่ายสำหรับพวกเธอที่จะตกลงกันได้ เทตราซ่าจึงได้ถอยกลับมาและยืนค้นหาขอบเขตอิทธิพลของพลังที่เวก้าได้เปิดใช้งาน สิ่งนั้นมันก็มักจะถูกละเลยขณะต่อสู้ แต่ว่าคราวนี้เธอเองก็ได้ใช้คาถาตรวจจับอย่างระมัดระวัง เพื่อที่จะฆ่าเวก้าอย่างจริงจัง ส่วนฮินาตะก็ได้ยืนอยู่ต่อหน้าเวก้า และเวก้าจึงได้พูดว่า โห มันเกิดอะไรขึ้นกับดัมบาด้า บัดดี้ของฉันและไอ้สารเลวอีกตัวหนึ่งล่ะ พอได้ฟังคำพูดนั้นฮินาตะจึงได้ตอบว่า พวกเขากลับไปแล้วล่ะ พอได้ฟังคำพูดของฮินาตะเวก้าจึงได้พูดว่าหืมฉันเข้าใจแล้วล่ะดูเหมือนว่าพวกมันก็จะสร้างความเสียหายได้ แต่ก็ไม่ใช่ศัตรูของฉัน พวกเธอเองก็เช่นกัน พวกเจ้าเองก็อย่าทำตัวได้ใจให้มันมากนะ เพียงเพราะว่าพวกเจ้าสามารถเอาชนะ มังกรปีศาจของข้าได้ แต่เขาให้ข้าได้เห็นความเป็นจริงของพวกเจ้าด้วยการตรวจสอบ เวก้าก็ได้โอ้อวดพลังต่อหน้าฮินาตะในฐานะอดีตเพื่อนร่วมงานของดัมราดา รู้สึกว่าเวก้าเองก็ค่อนข้างที่จะมีความสามารถ เวก้าก็คิดว่าตัวเขาในปัจจุบันก็ไม่เหมาะสมกับดัมราดา และเวก้าก็คิดว่าดัมราดาก็ไม่ใช่ภัยคุกคาม ถึงอย่างนั้นเขาเองก็รู้สึกว่ามันก็น่ารำคาญที่จะโค่นล้มกลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่รุมล้อมเขาอยู่ ดังนั้นคำพูดของฮินาตะที่ว่าดัมราดาได้กลับไปแล้ว มันก็ทำให้เวก้ามีความสุขจากใจจริง แต่ความจริงแล้วมันก็ทำให้เวก้าลำบากน้อยลงเท่านั้นเอง และในตอนนั้นฮินาตะจึงได้พูดว่า แล้วคิดว่ายังไงล่ะ อย่าประเมินฉันต่ำไป ไม่งั้นนายได้เสียใจในภายหลังแน่ แม้แต่ฮินาตะเองก็ยังเห็นว่าเวก้าก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังมาก โดยปกติแล้วฮินาตะก็จะพยายามที่จะกระตุ้นสิ่งต่างๆตั้งแต่เริ่มต้น แต่เธอเองก็ได้เข้าใจว่ามันก็คงจะไร้เดียงสาสำหรับเธอที่จะพูดเรื่องนี้ในตอนนี้ และสิ่งที่ถูกต้องก็คือการเอาชนะและแสดงความแข็งแกร่งของเธอ ทันทีหลังจากที่การสนทนาแลกเปลี่ยนได้สิ้นสุดลง เวก้าก็ได้หายตัวไป เขาได้เลือกที่จะใช้ความแข็งแกร่งและความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เพื่อที่จะเผชิญหน้ากับฮินาตะ แขนที่แข็งทื่อของเวก้าได้ทำลายวัตถุด้วยคลื่นกระแทก แม้ว่าจะไม่ได้ถูกสัมผัสก็ตาม เช่นเดียวกันสำหรับการเตะของเขา ร่างกายทั้งหมดของเวก้าได้กลายเป็นอวตารแห่งการทำลายล้าง ซึ่งมันอยู่เหนือกว่าอาวุธระดับตำนานยุทธศาสตร์ และเขาเองก็ได้สร้างความเสียหายอย่างพิเศษแก่ผู้คนรอบข้าง ถ้าไม่ใช่สำหรับพื้นที่วัตถุที่สร้างขึ้นมาโดยเหล่าผู้ทรงพลัง เมืองหลวงก็คงจะถูกทำลายล้างและเหลือเพียงแค่เศษเถ้าถ่านในเวลาไม่กี่นาที เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการกดขี่อย่างนี้ฮินาตะก็มักจะประสบปัญหาอย่างมาก อันที่จริงค่าพลังการดำรงอยู่ของฮินาตะก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ว่าอัตราเพิ่มขึ้นของเวก้านั้นก็ยิ่งใหญ่กว่า ความแตกต่างกันก็มีมากกว่าสิบเท่า และเขาเองก็ยังคงมีทักษะขั้นสูงสุดอีกด้วย แม้ว่า แกนเบลลอโซจะปลุกพลังให้ฮินาตะเป็นผู้กล้า แต่ว่าเวก้าก็ยังคงมีอันตรายมากเกินไปสำหรับฮินาตะ ถึงกระนั้นฮินาตะก็ไม่สะทกสะท้าน และมันก็แปลกมาก ฮินาตะก็คิดในใจว่าฉันไม่กลัวเลยด้วยเหตุผลบางอย่าง ฉันก็สามารถอ่านการกระแสการโจมตีของเขาได้ มันก็แม่นยำกว่าการคำนวณการโจมตีในอนาคต ของริโมรุที่เชี่ยวชาญ และตอนนี้เองก็สามารถเรียกได้ว่ามันเป็นการทำนายอนาคต และมันก็ไม่น่าจะแปลกใจเลยที่ทักษะปัจจุบันของฮินาตะก็คือ ในระหว่างที่ฮินาตะกำลังวิเคราะห์พลังของเวก้าอยู่นั้น เสียงวัจนะแห่งโลกจึงได้ดังก้องขึ้นมา
ยืนยันแล้วทักษะเฉพาะ นักคณิตศาสตร์ ได้พัฒนาเป็นทักษะขั้นสูงสุด เฟสคิงฟอร์จูน่า สำเร็จแล้ว
ด้วยการวิวัฒนาการของฮินาตะเอง เธอจึงได้มาถึงขอบเขตสูงสุดแล้ว เฟสคิงจอจูน่า นี่มันก็คือการรวมความสามารถ การเร่งความเร็วทางความคิด การรับรู้ด้วยญาณเวท จิตคุกคามของวีรชนศักดิ์สิทธิ์ การจัดการกับมิติ อุปสรรคหลักมิติ และการสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดเมนคอมพิวเตอร์ และสุดท้ายโลกเสมือนจริง มันได้ทำให้เติมเต็มความสามารถของฮินาตะ ในการใช้พลังงานเหล่านี้ฮินาตะก็สามารถรวบรวมการทำนายอนาคตที่เกือบจะสมบูรณ์แบบได้ ด้วยพลังนี้เองที่ฮินาตะสามารถใช้เทคนิคดาบของแกนเบลลโซได้ และนั่นคือทูสแลชฮินาตะได้สูญเสียทักษะเฉพาะตัวของเธอไป ผู้ช่วงชิงแต่เนื่องฮินาตะได้สร้างทักษะใหม่ขึ้นมา เพชรคิงฟาจูน่าด้วยความสามารถดังกล่าวฮินาตะจึงไม่ต้องการฮินาตะเองก็สามารถมองทะลุการโจมตีอันซับซ้อนของเวก้าได้ทั้งหมด ซึ่งมันได้รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง และเธอจึงได้กางแขนของเธอออกแม้ว่าเวก้าจะเร็วกว่าเธออยู่หลายเท่าฮินาตะเองก็สามารถเหวี่ยงเขาออกไปรอบๆได้อย่างง่ายดาย พอเวก้าที่ถูกฮินาตะจับเหวี่ยงออกไปจึงได้พูดออกมาว่า บ้าเอ้ยเจ้ามันก็แค่ เวก้าจึงได้ตะโกนออกมาด้วยความบ้าคลั่ง แม้ว่าคลื่นกระแทกของเวก้าจะเลวร้ายเพียงใด แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับฮินาตะมากนัก พวกมันเองก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อฮินาตะโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เธอสามารถได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ในฐานะผู้กล้าได้ แน่นอนหากว่าเวก้าซึ่งทั่วทั้งร่างกายของเขาถูกชุบแข็งด้วยชุดเกราะระดับตำนาน เขาเองก็อาจจะสามารถฆ่าฮินาตะได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว อย่างไรก็ตามตอนนี้ฮินาตะก็มีดาบแห่งความจริงอยู่ในมือของเธอ จนถึงตอนนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับเธอที่จะเอาจริงเอาจังกับตัวเวก้า เมื่อพิจารณาถึงความแตกต่างในประสิทธิภาพของอาวุธ แต่ด้วยดาบแห่งความเป็นจริงมันก็ไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้น เมื่อรวมเข้ากับการคำนวณการทำนายอนาคตของฮินาตะมันก็เป็นไปได้ ที่จะปัดป้องกันการโจมตีของเวก้าโดยตรง แม้ว่าความแตกต่างของความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นจะมีมากเกินไป และมันก็จำเป็นจะต้องปรับมุมมองใหม่ แต่ก็ยังคงเป็นการทำงานที่ง่ายเมื่อพิจารณาจากระดับทักษะของฮินาตะ และในตอนนั้นฮินาตะจึงได้เย้าแหย่เวก้าว่า เป็นอะไรไปคุณจะไม่จัดการกับฉันแล้วเหรอ พอได้ฟังเช่นนั้นเวก้าจึงได้ตะโกนกลับมาว่าบัดซบเอ้ย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการโจมตีของเธอจะไม่มีทางมาถึงฉันได้ เวก้าเขาได้ตะโกนออกมาด้วยความไม่เต็มใจในการยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เขาเองก็ยังคงมีประเด็น แต่ฮินาตะก็ไม่จำเป็นจะต้องละอายใจกับเรื่องนั้น เพราะนั่นก็คือสิ่งที่เทตาร่าซ่าอยู่ที่นั่น เทตาร่าซ่าก็คอยช่วยสนับสนุนฮินาตะอยู่ด้านหลัง ดังนั้นการเตรียมพร้อมของสองสาวจึงได้เสร็จสิ้น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า